อัสสลามุอะลัยกุม น้องๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit seven Lesson five. วันนี้นะครับเราอยู่กันที่อ่า lesson ที่ ห้า นะครับ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ถึงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูนะครับหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับอ่าข้อ A นะครับเป็นกิจกรรม listen uh, act and say นะครับอ่าก็คือฟังเสียงนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำท่าทางนะครับ ก็พร้อมกับพูดนะครับ พูดประโยคอ่าต่อไปนี้นะครับ มาดูนะครับ
Track thirty-six.
A. Listen, act, and say. Number one. Touch your head.
อ่าสมมตินะข้อข้อที่หนึ่งนะครับก็ว่า touch your head นะครับ touch your head นักเรียนก็ทำไงครับ touch your head ก็คือ เอามือไปแตะหัวนะครับนี่ครูเฉลยไว้ก่อนข้อที่หนึ่งครับเอามือก็แตะหัวนะครับ แล้วก็พูดประโยคที่อยู่ในหนังสือนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ this is my head นะครับ ตามท่าทางนะครับเอามือไปแตะก็แล้วก็พูด this is my head นะครับ ก็จะถูกต้องนะครับอ่าต่อไปข้อที่สองนะครับ number two
Number two. Touch your arm.
อ่า touch your arm นะครับ ไป number three
Number three. Touch your leg.
อ่า number three touch your leg นะครับ ต่อไป number four
Number four. Touch your hand.
อ่า number four touch your hand อ่าต่อไป number five
Number five. Touch your foot.
อ่า number five นะครับ touch your foot นะครับอ่านักเรียนก็ลองทำอ่าฟังแล้วก็ทำท่าทางนะครับ แล้วก็พูดประโยคต่อไปนี้เลยนะครับ แต่ละข้อ แล้วก็นักเรียนอาจจะหยุด pause pause ไว้นะครับ หยุดหยุดนะครับ แล้วก็ค่อยเล่นใหม่นะครับ ระหว่างที่นักเรียนทำท่าทางนะครับอ่าต่อไปนะครับ ข้อ ข้อ B นะครับ เป็นกิจกรรม listen and choose the words you hear นะครับ ข้อนี้ให้ฟังแล้วก็เลือกคำที่นักเรียนได้ยินนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ
Track thirty-seven.
B. Listen and choose the words you hear.
อ่าข้อที่หนึ่งนะครับ ฟังให้ดีนะครับ number one
Number one. My robot has a blue head.
อ่ะนะครับ คืออะไรเอ่ยนะครับ ต่อไป number two
Number two. My teddy bear has four legs.
อ่านะครับ number two นะครับ ต่อไป number three
Number three. I have two arms.
อ่าต่อไปนะครับ number four
Number four. Robo has two feet.
อ่าไป number five
Number five. She has two hands.
อืมเดี๋ยวนะครับ she has อะไรครับ two hands นะครับ อันไหน two hands อ่าต่อไปนะครับ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นกิจกรรม look at the picture and trace the letters นะครับ ให้ดูภาพนะครับ แล้วก็เขียนตัวอักษรตามเส้นประนะครับอ่าดูภาพนี้แล้วก็เขียนตามเส้นประเลยนะครับ ข้อหนึ่งอะไร head นะครับ แล้วเขียนก็เขียนทับลงไปนะครับ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นกิจกรรม look at the picture and match นะครับ ดูภาพแล้วก็โยงเส้นจับคู่นะครับอ่าดูภาพเดี๋ยวนี้นะครับอ่าก็ให้ดูชื่อสัตว์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ชื่อสัตว์มี a frog a boy อ่า boy เป็นคนนะครับ ไม่ใช่สัตว์นะครับ a boy a fish a rat แล้วก็ a bird นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็อ่าเป็นอ่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องจับคู่ด้วยนะครับ อันแรกคือ two legs นะครับ ก็คือมีสองขาอะไรบ้างที่มีสองขา นักเรียนก็จับคู่โยงเส้นเลยนะครับ ต่อไป no legs นะครับ no leg no leg ก็คือไม่มีขานะครับ ไม่มีขา ต่อไป four legs นะครับ four legs ก็คือมีสี่ขานะครับ อะไรบ้างที่มีสี่ขา นักเรียนก็โยงเส้นจับคู่เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นกิจกรรม choose the word that names the picture นะครับ ให้เลือกนะครับคำศัพท์ที่ตรงกับภาพนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีอยู่สองคำนะครับ อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยมันมี van กับ vet นะครับเราดูภาพแล้วก็ปรากฏว่ามันเป็น van นะครับรถตู้นั่นเองนะครับ นักเรียนก็เลือกวงกลมอ่าไม่ใช่วงกลมนักเรียนก็เลือก van นะครับเอามาเขียนตรงนี้นะครับ มาเขียน ต่อไปข้อที่สองนะครับมี wow กับ wig นะครับคำตอบคืออันไหนเอ่ยก็เอามาเขียนตรงนี้นะครับ ข้อสามมี yoke กับ yo-yo นะครับ ได้คำตอบก็เอามาเขียนนะครับ ข้อสี่นะครับมี Xmas กับ X-ray ภาพที่เขาให้มาคืออะไรเอ่ยนะครับ ก็เอาคำตอบมาเขียนนะครับ number five คือ zero กับ zebra นะครับดูภาพมันคืออะไรเอ่ย zero กับ zebra ก็เอาคำตอบมาเขียนตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเป็นกิจกรรมคัดลายมือนะครับคัดตามตามเส้นประเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นตัว V นะครับ V a van นะครับ V ตัวเล็ก V ตัวใหญ่นะครับข้างล่างนะครับเป็นประโยค Vic is in the van นะครับ Vic เนี่ยจะอยู่ใน van นะครับ ข้อสองนะครับเป็น X นะครับตัว X นะครับ Xmas นะครับก็คือต้นคริสต์มาสนะครับ Xmas นะครับ ต่อไปนะครับ ข้างล่างเป็นประโยคนะ Here is the Xmas tree นะครับ นี่คือต้นคริสต์มาสนะครับต้น Xmas นะครับ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเป็นตัว W นะครับ W เนี่ยออกเสียง W นะครับเหมือนกับวอแหวนในภาษาไทยเลยนะครับ W ตัว W ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับข้างล่างสุดเป็นประโยคนะครับ I want two wigs นะครับฉันต้องการผมปลอมสองชุดนะครับ two wigs นะครับ ต่อไปนะครับ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับตัว Y นะครับ Y เนี่ยออกเสียง เหมือนกับตัวยอยักษ์ในภาษาไทยใช่ไหมครับ a yo-yo yo-yo ก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับเป็นของเล่นนะครับเขาเรียกว่า yo-yo นะครับทับศัพท์เลย Y ตัวใหญ่นะครับ Y ตัวเล็กนะครับเขียนก็คัดนะครับให้ตรงเส้นประของเขาเลยข้างล่างเป็นประโยคนะครับ a yo-yo is yellow นะครับโยโย่มีสีเหลืองนะครับ ต่อไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เป็นตัว Z นะครับตัว Z Z นะครับ a zebra นะครับ zebra ม้าลายนะครับ ข้างล่างนะครับ a zebra is in the zoo นะครับม้าลายจะอยู่ในสวนสัตว์นะครับ ต่อไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเป็นคัดลายมืออีกเช่นกันนะครับครับเป็นเป็นคำนะครับเป็นคำศัพท์ที่อยู่ใน unit นี้นะครับ เขียนก็คัดนะครับตัวบรรจงนะครับอันไหนเต็มบรรทัดอันไหนครึ่งบรรทัดก็ดูให้ละเอียดนะครับคัดให้สวยงามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ Uh, see you again unit seven lesson six. Goodbye.